ฮุนเซนลั่น ใครคิดไม่ซื่อเจอดี ถอนสัญชาติไม่ไว้หน้า สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆที่กัมพูชามาฝากกันครับ เป็นประเด็นที่พูดกันเยอะมาก นั่นก็คือเรื่องที่รัฐสภากัมพูชาได้ยื่นคำร้องถึงสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหนุ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 เพื่อที่จะขอแก้ไขรัฐธรรมนูญในประเด็นสำคัญเลย นั่นคือการเพิกถอนสัญชาติของชาวกัมพูชาที่ถูกมองว่าไม่จงรักภักดี หรือไปสมคบคิดกับนิติบุคคลต่างชาติ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ เรื่องนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ เพราะคนที่กำลังผลักดันกฎหมายนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นทั้งสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และคุณมาเน็ต นายกรัฐมนตรีเลยครับ
ฟังดูแล้วเหมือนจะเข้มงวดมากเลยนะคะ แล้วทางสมเด็จฮุนเซนเขายืนยันแผนนี้เลยใช่ไหมคะ แม้จะมีการคัดค้านจากบุคคลสำคัญทางการเมืองในต่างประเทศก็แล้วแต่
ถูกต้องเลยครับ สมเด็จฮุนเซนท่านยืนยันหนักแน่นมากเลยว่าแผนนี้จะเดินหน้าต่อไป ท่านยังประกาศด้วยนะครับว่ารัฐสภาจะมีการประชุมสมัยวิสามัญในวันศุกร์หน้า เพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สามารถเพิกถอนสัญชาติได้ ท่านยังฝากข้อความไปถึงฝ่ายค้านด้วยนะว่า ผมอยากแจ้งให้ฝ่ายค้านทราบว่า คุณจะวางแผนกับชาวต่างชาติเพื่อทำลายกัมพูชา หรือพูดอะไรก็ตามแต่ สมัชชาแห่งชาติจะประชุมในวันศุกร์หน้า และรัฐธรรมนูญได้รับการแก้ไขเพื่อให้สามารถเพิกถอนสัญชาติได้ คุณกำลังวางแผนกับชาวต่างชาติเพื่อทำลายกัมพูชา เรียกว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง 125 คน พร้อมด้วยรัฐบาลก็ได้ร่วมกันยื่นคำร้องถึงพระมหากษัตริย์ เพื่อขอแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วด้วยครับ
นี่คือเป็นการเตือนที่ตรงไปตรงมามากเลยนะคะ แล้วทางคุณมาเน็ตนายกกัมพูชาท่านก็ออกมาบอกว่านี่ไม่ใช่เผด็จการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณมาเน็ตระบุว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศเดียวที่ออกกฎหมายดังกล่าว ท่านบอกว่ามีถึง 150 ประเทศจาก 195 ประเทศสมาชิกสหประชาชาติ รวมถึง 18 ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป สหราชอาณาจักรและสหรัฐอเมริกา ก็ล้วนแต่มีกลไกทางกฎหมายในการเพิกถอนสัญชาติ โดยเฉพาะในกรณีของการทรยศ หรือภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ท่านย้ำอีกด้วยว่านี่ไม่ใช่เผด็จการแต่ประการใด สิ่งที่เรากำลังทำอยู่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล แล้วก็ยังบอกฝ่ายค้านอีกด้วยนะครับว่าสสฝ่ายค้านอย่าได้กังวลไป หากคุณเป็นผู้รักชาติและไม่ต่อต้านผลประโยชน์ประเทศ แต่หากคุณสมคบคิดกับมหาอำนาจต่างชาติเพื่อทำลายกัมพูชา คุณควรจะกังวล เพราะคุณกำลังจะไม่ใช่ชาวกัมพูชาอีกต่อไป แสดงให้เห็นเลยว่ารัฐบาลกัมพูชาจริงจังกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ ฟังดูแล้วก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องในประเทศอย่างเดียวแล้ว ยังมีเรื่องความสัมพันธ์กับต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
เพราะว่านอกจากประเด็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมสมเด็จฮุนเซน ท่านก็ได้ส่งสารที่เรียกว่าเผ็ดร้อนไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ท่านบอกให้ประเทศไทยหยุดโกหกประชาชนของตัวเอง แล้วก็ยืนยันว่ากัมพูชาจะไม่เจรจาเพื่อเปิดพรมแดนโดยเด็ดขาด เหตุผลก็คือทางฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่ปิดพรมแดนเอง ท่านยังบอกอีกว่าหากไม่อยากทำให้ประชาชนของตนเองอับอายกันอกแล้วก็ตั้งการเปิดพรมแดน ก็จงไปบอกประชาชนของท่านว่าการปรับเปลี่ยนได้เสร็จสิ้นแล้ว ด่านพรมแดนกลับมาดำเนินการตามปกติ และยังแนะนำให้ฝ่ายไทยอย่าโกหกประชาชนของตัวเองอีกด้วย ย้ำชัดเจนเลยว่าฝ่ายกัมพูชาไม่มีความจำเป็นต้องเจรจาเรื่องเปิดพรมแดนเพราะไทยเป็นฝ่ายปิดและปรับเวลาเอง
นี่คือเป็นการโยนความรับผิดชอบกลับมาให้ทางไทยโดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วประเด็นการปิดพรมแดนนี้มันส่งผลกระทบอะไรอีกบ้างไหมคะ
ส่งผลกระทบอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าในโอกาสเดียวกันนั้นเองสมเด็จฮุนเซนท่านก็ได้พูดถึงการพบปะหารือกับคุณนางเอะอากิสะที่ปรึกษาพิเศษของนายกชิงเงอะอิชิบะของญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ โดยคุณนางเอะอากิสะได้หยิบยกประเด็นความเดือดร้อนจากการปิดพรมแดนขึ้นมาหารือ เพราะบริษัทญี่ปุ่นที่ทำธุรกิจทั้งในไทยและกัมพูชาไม่สามารถขนส่งสินค้าข้ามแดนได้ ซึ่งสมเด็จฮุนเซนท่านก็ตอบกลับไปว่านี่เป็นเรื่องของฝ่ายไทยที่เป็นผู้ก่อปัญหาขึ้นมา ชี้ชัดเลยว่ามองว่าเป็นความรับผิดชอบของไทยครับ
แสดงว่าปัญหาการปิดชายแดนนี้ส่งผลกระทบถึงนักลงทุนต่างชาติด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คนในประเทศเท่านั้น แล้วทางกัมพูชามีท่าทีจะตอบโต้เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
มีท่าทีที่ชัดเจนเลยครับ สมเด็จฮุนเซนท่านได้เปิดเผยว่ารัฐบาลกัมพูชาต่อไปนี้จะไม่มีการซื้อไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต น้ำมันและก๊าซจากประเทศไทยอีกต่อไปแล้ว ท่านบอกว่าการประกาศดังกล่าวคือการป้องกันปัญหาในอนาคตร่วมกัน เพราะว่าพวกเขาจะคุกคามกัมพูชา นอกจากนี้ท่านยังเปิดเผยอีกนะครับว่าหลายวันที่ผ่านมาทางฝั่งไทยมีการขโมยน้ำมันผ่านทางน้ำเข้ามาในกัมพูชาด้วย แต่ก็ถูกกองทัพเรือกัมพูชาไล่จับได้ก่อน ที่จะจบเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดึงเครียดมากๆเลยนะครับ
นี่ก็เป็นประเด็นใหม่ที่น่าตกใจเลยนะคะ ดูเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศจะตึงเครียดขึ้นมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ สมเด็จฮุนเซนท่านก็ยังคงปฏิบัติภารกิจอื่น ๆ ในประเทศไปด้วยนะครับ อย่างเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมที่ผ่านมา ท่านก็ได้เดินทางลงพื้นที่พบปะพูดคุยกับนักศึกษา และคณาจารย์ที่ศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมในจังหวัดไพรเวง ศูนย์นี้ชื่อว่าศูนย์การศึกษาและฝึกอบรมเจียซิมคำชัยมาน ซึ่งมีนักเรียนถึง 6,687 คน 3,837 คนเป็นเด็กหญิง คิดเป็น 58%เลยนะครับ และมีบุคลากรทางการศึกษารวม 342 คน ศูนย์นี้มีทั้งประถม มัธยม สถาบันพัฒนาชุมชน สถาบันพัฒนาผู้ประกอบการและการฝึกอบรมด้วย สมเด็จฮุนเซนท่านก็ได้แสดงความชื่นชมผู้บริหารศูนย์ที่ทำให้ศูนย์เติบโตและคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ และท่านก็ยังขอบคุณกำลังพลและเจ้าหน้าที่ทุกระดับชั้นที่ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างและพัฒนา ในตอนท้ายท่านยังอวยพรให้นักเรียนและครูศูนย์ฝึกอบรมเจียซิมคำชัยมาน จงมีความสุขความเจริญและประสบความสำเร็จในการอบรมบุคลากรด้วยครับ
ก็นับว่าท่านก็ยังให้ความสำคัญกับการศึกษาในประเทศด้วยนะคะ แล้วเรื่องเศรษฐกิจกับประเทศอื่นๆ เป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับ เพราะว่าท่านยังได้กล่าวถึงขนาดการค้าระหว่างกัมพูชาและเวียดนามด้วยนะครับว่าเพิ่มขึ้นมากถึงกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ท่านคาดการณ์ว่าหลังจะมีการเปิดตัวประตูชายแดนนานาชาติในหมู่บ้านชุมชน การค้าทวิภาคีระหว่างกัมพูชาและเวียดนามจะเติบโตมากขึ้นในอนาคต ท่านยังระบุด้วยว่าการสถาปนาชายแดนน้ำลึกระหว่างกัมพูชาและเวียดนาม จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนของทั้งสองประเทศ ซึ่งประตูชายแดนนานาชาติกัมพูชาเวียดนามเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนเป็นภูมิภาคและชายแดนสันติภาพ เป็นชายแดนสำหรับการค้าและชายแดนที่พัฒนาแล้ว เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศด้วยครับ
ก็นับว่าเป็นข่าวดีในส่วนของความร่วมมือทางการค้ากับเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่สวนทางกับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับไทยเลย
ใช่ครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ากัมพูชากำลังอยู่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญทางกฎหมาย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องการเพิกถอนสัญชาติ ที่ดูจะมุ่งเป้าไปยังกลุ่มคนที่ถูกมองว่าไม่ภักดี หรือร่วมมือกับต่างชาติ ซึ่งทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าทำตามมาตรฐานสากล ในขณะเดียวกันก็มีท่าทีที่แข็งกร้าวกับประเทศไทยในประเด็นเรื่องชายแดนและการค้าขาย รวมถึงการอ้างถึงการขโมยน้ำมันด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับเวียดนามอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่านี่เป็นช่วงเวลาที่น่าจับตาของกัมพูชาเลยครับว่าทิศทางความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นยังไงต่อไป
น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารแบบนี้ กดไลค์กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ